Writes what it means to be a woman today. Thank you.
10 ชนิดา ศรีดาเกษ เครธอร์น Mrs. Thailand World นครนายก แท้ Blue Aura Sparkle Crown มงกุฎแห่งปี 2025 ครับ ที่ไม่ได้สะท้อนเพียงแค่ความงดงาม แต่คือสัญลักษณ์ พลังหญิงที่กล้าฉายแสงและส่งต่อแรงบันดาลใจจาก Generation to Generation มงกุฎประจำตำแหน่ง Mrs. Thailand World เราจะติดตามให้กำลังใจนะครับ ภารกิจต่อไปของการเป็นตัวแทน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แซมมี่ ชนิตา ศรีดาเกษ เครธอร์น MrsThailandWorld 2025 ค่ะ ความรู้สึกวันนี้ก็ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คงจะเป็น overwhelming นะคะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจมาก ๆ เลย เราเข้าสู่กระบวนการของ Mrs. Thailand World ตลอด 9 สัปดาห์เนี่ยแซมมี่ได้เห็นพัฒนาการของตัวเอง แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอ่ะไม่คิดว่าจะทำได้ออกมาจาก comfort zone ของตัวเอง แล้วก็ได้ทำหลากหลายโครงการเพื่อคนในประเทศไทย โดยเริ่มต้นที่นครนายกนะคะ แล้วก็แผนก็จะขยายไปทั่วประเทศเลย เพื่อที่จะสื่อว่าคุณแม่เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความสุขและไม่ควรรู้สึกผิด ถ้าตัวเองอยากจะมีความสุขได้ค่ะ เป็น Sammy Save the Mothers ค่ะ
สวัสดีค่ะกชนันท์ ซิดิก รองอันดับ1 Mrs. Thailand World 2025 ค่ะ รู้สึกภูมิใจค่ะ แล้วก็ดีใจที่มีคนเห็นคุณค่าของคำว่าแม่ของเรา เพราะว่าเราเป็นแม่ที่เลี้ยงลูกเอง เราเสียสละทุ่มเทชีวิต อันนี้มันเหมือนรางวัลชีวิตค่ะ รางวัลของคนเป็นแม่ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ คาจีสุวรรณวงศ์นะคะ รองอันดับ 2 Mrs. Thailand World 2025 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะถือว่ายินดีค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้รับตำแหน่งค่ะ แน่นอนค่ะว่าตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะมอบให้กับผู้หญิงที่เป็นแม่ทุกคนค่ะ เป็นของทุกคนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
รองอันดับ 3 Mrs. Thailand World 2025 ค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ ดีใจด้วยที่เป็นตัวแทนของจังหวัดตราดได้ที่สามก็ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะชันชิรันตั้งสุธิธรรมนะคะ Fourth Runner Up Mrs. Thailand World 2025 วันนี้รู้สึก ปลื้มใจแล้วก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มา แล้วก็ขอบคุณสำหรับเวลาสำหรับทุกท่านด้วยค่ะ
กลับมาที่คนมงรู้สึกไงครับเห็นว่าลดน้ำหนักไปที่10กว่าโล
ใช่ค่ะ ก็ตั้งแต่วันแรกที่เดินเข้ากองที่ Mrs. Thailand World นครนายกวันที่ 7 พฤษภาคมนะคะ ก็ตอนนั้นน้ำหนัก 75 นะคะ ตอนนี้น้ำหนัก 62 ก็ 13 กิโล อาจจะอยากถามต่อไหมคะว่า
อ่ะ
ทำไม
ตอบ
<laughs> ทำไม วันที่แซมมี่มงลงนะคะ วันที่ 18 พฤษภาคม แซมมี่รู้ว่าแซมมี่เนี่ยยังมีอะไรที่ต้องพัฒนาอีกเยอะจริงๆพี่ๆสื่อมวลชนก็ถามแซมมี่เนาะว่าแซมมี่ต้องทำอะไรบ้าง สิ่งแรกเลยคือต้องลดน้ำหนัก และบอกกับตัวเองว่าวันที่ 24 กรกฎาคม ซึ่งก็คือวันนี้แซมมี่จะเดินบนเวทีด้วยความมั่นใจและรู้สึกสง่างามที่สุด และวันนี้ก็มาถึงนะคะ ตลอดระยะเวลา 9 สัปดาห์แซมมี่ก็ได้ตั้งเป้าเซตเป้าไว้นะคะ ว่าจะลดน้ำหนักเท่านี้ และภายในระยะเวลาเท่านี้ และเส้นทางที่ทำได้ มันก็เกิดขึ้นได้จริง และถ้าแซมมี่ทำได้ คุณก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ
อย่างวันนี้มงแล้วหลังจากนี้จะเตรียมตัวไปประกวดที่ต่างประเทศยังไงบ้างครับผม
ก็วันนี้ เรียกได้ว่าหลังจากที่ได้มงนะคะ ก็มี พี่ๆที่เป็น นางงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่เอ๋สาวินีปการนังนะคะ หรือว่าพี่พลอยนะคะ Mrs. Thailand World 2024 นะคะ ก็รวมไปถึงทีมของ Mrs. Thailand World ก็ เตรียมพร้อมในการ เตรียมตัวแซมมี่นะคะพี่เอบอกว่า there's a lot to work on, so I'm ready ค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากเป็นแรงบันดาลใจให้กับนางงามทุกคนที่อยากมาประกวดเวทีเรา
แซมมี่อยากจะฝากให้คุณแม่ทุกคนนะคะ ผู้หญิงที่ผ่านการสมรสที่เคยถูกตีตรานะคะ ว่าจะเป็นผู้หญิงที่มีตำหนิ วันนี้เรามาสร้างการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากคำว่าผู้หญิงที่ไม่ตำหนิ เป็นผู้หญิงที่มีมิติ เพราะทุกคนเป็นผู้หญิงที่มีมิติ ใครที่กำลังดูเราอยู่ตอนนี้นะคะ คุณก็สามารถเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่มีมิติแบบพวกเราได้ และคุณก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นในประเทศไทยและในโลกได้ และก็ได้ shine your aura ในแบบของคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ